เอา ไปบ้านเฮาตัวบ้านนี่นะ กลับมานั่งพักผ่อน จิบๆนิ่งๆน้อยๆทุกคนมีความมีโคแล้วบ่เดี๋ยวนี้ เอาปล่อยไปเลยทุกคนชิงชนะเลิศระหว่างนายอนกับสาวนคร และก็ทีมยิงนายอนก็ได้ที่หนึ่ง ถ้า นายอนเอาไปหมดเลยทุกคนไป ฮะทักทายสบายดีและสวัสดีทุกคนวันนี้มาพานแก้วมาเที่ยวบุญทรงเฮอเด้อวันนี้เด้อ กำลัง ติดบังซ้ายใหญ่ กำลัง คนสิบ่หลายปานใดทุกคน หลายเติบอยู่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งก่อน ทีมใดชนะทีมใดบ่ชนะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง เอาใส่บ้านได้นี่ ว่าไงวะ เอา ไปบ้านเฮาตัวบ้านนี่นะ กำลังรถกำลัง ฮะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเฮือนกันทุกคน ฮะ กำลังปล่อยกำลังปล่อย คนหลายอยู่คนหลายอยู่ เอาเลยมาทำข่าวไว้นะ
เดี๋ยว
โอ้ไปกินเบียร์ไป มาไป เอา
มดปอกเนี้ยปอกนึงเด้อผู้เดียวเนี่ย
รอพี่รอเบิ่งหานทาง
รอมาเถอะนะคนนะ
ผู้เดียวบ่นะ แข่งผู้เดียวบ่ อ๋อคนหลายเลยทุกคนคือแข่งผู้เดียวใช้คู่แข่งกัน ยังมาตำหลังเนาะ
สบายดี
ปอ
เจ้าในพรแก้วไม่ได้มา
มาได้มามือสุดท้ายแล้วได้เหรอ
สุดท้ายแล้วบ่
ทางได้นี่ มาแต่จมูกละ
หากมามันนี่แหละ
ไปหาเลาะไปหาเลาะไป
ไป
เฮ้ยรอด ปกสเมืองอาจสะพอนพวกเรา เสื้อสีชมพูแดงก็เลือกพร้อมจะเล่นแล้วพี่น้องเด้อจะพากระพริบตาได้เดี๋ยวนี้เด้อ ยกมือขึ้นแล้วพี่น้องการเป็นจะพากระพริบตาคือดิ ชุดแห่งศักดิ์ศรีประจำ
กำลังสิปล่อยกำลังสิปล่อยจากบ้านใดเป็นบ้านใดวะจัก
สองเหลี่ยมสองลำตอนนี้พ้นเจริญอยู่ทางทิศตะวันตกประสันสนากองบัญชาการทหารเมืองอยู่ทางทิศตะวันออก
ประมาณ200 เมตรบ่หรือ100 เมตรเนี่ย ความกว้างเท่าไหร่สัก
สองลำเนาะเจ้า
ความกว้าง50 เมตรหรือว่า
ความยาว
มา
ความยาว100กว่า120หรือ
120เนาะ
150ประมาณนี้แหละ
เอาออกแล้ว
พร้อมจะเล่นพร้อมจะเล่นเตะไปเตะมาเตะทีมปกสเมืองอาดสะพอนเตะไปเตะทีมเมืองอาดสะพอนเอาเตะไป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 ให้คำตอบกันทีม
มันจะอื้อเดินน้ำหนองสาเนาะ
น้ำมันนิ่ง
ไปเลยก่อนที่ทีมปกสนี้ก่อนมานักหนักมันในต้องการท่านต้องการท่านว่าจังไหนว่าจังไหนพร้อมจะเล่นที่กันมาแล้วกันเลยว่าจังไหน อ้าวว่าจังไหนพร้อมจะเล่นหนี หนี หนี
โอ้ยจะฮอดเส้นไส้แล้ว
หนี
จักไฟเป็นไฟป่ะนี่เดี๋ยวสิเลาะไปพุไปเบิ่งทางหูป่ะนี่
ได้ขวดแล้วหนีเป็นจังหวะพอดีพวกงามเจ้า
จบป่ะไฟเด้สนะเด้
กองบัญชาการทหารเมืองเจ้า
เลาะบ่ได้ทางนั้นคนหลายดีทางนั้นนะเดี๋ยวเรา มาเลาะทางคนบ่หลายดีกว่า คนหลายขนาดเลยแต่ริมหนองสานะ ลูเม่จักไปทางไหนบ่เห็นเลยแยกกันแล้วรถ
เออ
ลูเม่เฮานั่นแหละ
เขาคือกันแล้วแยกกันคือกัน
เพ่มาเพ่
ไม่เห็นเขาเลย เขาจะหามาหาซื้อเพิงจะไปหาซื้อเพิง
ก็มานั่งพักผ่อน จิบๆนิ่งๆน้อยๆทุกคน การเลาะกับคนหลายเนาะมานั่งพักผ่อน จิบมัน น้ำใส่ซะหน่อย
ยิบพอได้
กับพบหมู่พบพวกได้ หลายคนอยู่ได้ มาวันนี้ก็ เต็มรถ
ทีมงานตรงนี้เนาะ
ครอบครัวได้ทีมงานได้ไทยบ้านได้ โอ้คนหลาย มือสุดท้ายมือนี้นะส่งเฮอนะ เดี๋ยวสักหน่อยไปเลาะมา ว่าจะจูงลูกด้วยนะ
เอาหลานมานำ
ขยับตัวไปหน่อยนึงก็ได้
เยอะเวอร์ นะเฮาโตนี่เอาเวอร์มาเด้อโตหนึ่งเฮาลูก
มาบำรุงสุขภาพทุกคน มาหมุนมาบำรุงมาดิ กินไข่ลูกดิ ไข่ลูกไข่ลูก ป้าแต่เมื่อกินสัตว์ป่าแล้วเนี่ยเรากินไข่ลูกนะมาเมืองมาเมือง มา มาเที่ยวเด้ออาจจะพอนเด้อแข้งเฮ้อ หากเห็นเฮ้อแข้งลำหนึ่งจักไผ่เป็นไผ่บูเลย
มันแล้วยังไม่เบิ่งมันมีจังคน
ฮะ ยังไม่ได้เบิ่งเธอสวัสดีเนาะเอาสนอยไปเฮ้ย
ในบ้านพระเจ้าเนี่ยไปเห็นนั่นนะ
พาครอบครัวมาเที่ยวมานี่แล้วก็ชาวบ้านได้ทุกคน เดี๋ยวไปเที่ยว คนหลายเลย
บ้านยอดนะจ๊ะเนาะ
มีแล้ว
ทีนี้เขาได้เห็นหนึ่งนะยอด คือว่า
หามีนก็
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
หามีนขึ้นไปประกาศ
นี่คือก๋วยเตี๋ยว
เออบ้านคอย
บ้านเฮาเอิ้นเฟือ
มาคือมีฝือเนาะ
กินเฟือก่อนกินเฟือก่อน เดี๋ยวจะไปเซ่เฮ้อ นางพักผ่อนก่อนหักก็ฮอดประมาณชั่วโมงนึงลูกเมฆยังบ่เห็นครับปะนี่ มาเที่ยวบุญเด้อบ่ได้เที่ยวดงเด้อมื้อนี้เด้อ ซื้อไปแล้ว
มาหนูเพิ่ม
มีความมีโคแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ยัง
ยังโสดเลยเนาะ
มาเอาเครื่องเพศ
มาเล่นบุญเลย อย่ามาสร้างครอบสร้างโคแล้วนะ
บ้านเพิ่ม
ฮะ
บ้านอำเภอ
โอ้โห
เห็นหน้าตึง
หมู่เดียวหมู่เดียวนี่ ซื้อเผื่อปะ
มาเอาเกาเหลาเมื่อลงเพศ
แม่เลยเนาะ
มาลาย เขาแจ้งมาเฮ็ดกินไม่นั้นมาในน้ำสาพัน
น้ำสาพัน
โอ้โหหักเลย
ขี้คุยตายกันแล้วเนาะ ยังอยู่บนเก่าทุกคนยังอยู่บนเก่า ได้หลานชายไม่เคยได้หมูนะ
สบายดีสบายดี
มาได้ต้องการได้มาได้นี่ก็ ขูหมูนะย้อน
สบายดีสบายดี
สบายดี ดีกว่าเขาเฮ็ดปิ่นได้เนาะมาได้นะสน้อยเนาะ มาเปิดหูเปิดตาได้ ใครนี่ใครรู้นะ ใครรู้ทุกคน เดี๋ยวหนังอยู่นี่เป็น30 นาทีแล้วสน้อยไปรออีก
ไปเบิ่งแข้งเฮ้อแล้ว
ไปเบิ่งแข้งเฮ้อก่อน
รอบถ้ารอบซิ่งพอแล้ว
รอบซิ่งตอนแรกพอดีแล้วจะให้ทุกคนได้เบิ่งมันเฮ้อหลายทุกคนปีนี้40 ปลาย
ติด
นายยอดนี่ ได้เฮาหรือเปล่า
ย้อนแล้วก็ย่านเนาะส่วน
ย้อน
ได้ ว่าเนี่ย
ลุงว่าสวรรค์ไปได้ย้อน
ยังยืนอยู่เดี๋ยวนี้นะนายยอดยังยืนอยู่ ยังแข็งได้เพราะว่าทีม
แค่งอสวรรค์ไปได้
<coughs> ทีมเพื่อนนายอนี่ยังแข่งกันนะไกลเฮินผ่านแก้วแหละ
เป็นว่าซื้อหื้อนะ
บ้านเคอกันบ้านเคอกัน
โอ้ยบ่สามารถติดต่อได้
บ่ได้เหรอเนี่ย
เพิ่นฮู้แล้วแหล้ว
เอาสบายไปสบายไป แม่ซิลท้องแห้งจะกินเฟอป่ะ ขอบใจเด้อ ไปกินมาแล้วก็มึนเลยเนาะ <laughs> มูคูพระโคกมาได้เนี่ย บ้านเราเอง จะได้ไปเบิ่งเฮอทุกคนแรงทุกคน วงดนตรีนี่เขาสิเสพแมลงวงดนตรีใหญ่เลย แสงเดิน ซื้อแสงเดิน วงดนตรีแสงเดินเนี่ยเสพตอนกลางคืนนะ ใหญ่วงใหญ่ขนาดเลย ยังไม่เลิกกันเลยทุกคนเลยยังหนังอยู่นี่เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้ว เฮ้ยเซียวกำลังมาเลย สบายดีเซียวสบายดีเซียว
สบายดีสบายดี
สบายดี เซียวเซียวเซียว เอาหนังอยู่ในหึงเลยทุกคน แต่ยังสร้างสรรค์กันอยู่แต่ว่าตอนแรกเป็นสิ่งชนะเลิศนะ ตอนแรกเป็นสิ่งชนะเลิศ ยังอยู่ทุกเก่ายังอยู่บนเก่าเด้อทุกคนเด้อ พบหมู่พบพวก เก่าบริโภคกันหลายปีแล้วทุกคนเอ้ยม้วนซืน
กันเทนึง
มีแต่เฮาดงกับเฮาดงฟันแก้ว
แม่แหละ
กับพบหมู่นี่
เอาดงแล้วแต่น้ำกินนูนะ
อันนี้ก็เซลนี่
น้ำกินนูนี่ใช่มีห้องน้ำนะ
เซลได้เนี่ยได้ กะไอ้น้องพักพวก
โอ้ยมาเสิร์ฟปลาดินะเนาะ
กะเฮากะ
โหน้าวงน้องปลานี่เด้อ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังทุกคนกะบ่ว่ากันเนาะเฮากะสิไปเบิ่งเฮือกะได้รอบชิงชนะเลิศ ชิงชนะเลิศก็สิให้ทุกคนได้เบิ่ง
นั่นน่ะ
คือว่าอะไรเนาะ เดินโดนเจอเท่านึงกะมีเมานี่น้อยๆทุกคนบ่ว่ากัน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเฮือตอนแรก บ่ขายบ้างซะเลยนะ
บางอันนี้นะบาง30อันนี้นะบาง25บาง20ขอบคุณถ้อย10,000มาเลยมัดค่ะ มาเด้อมาเด้อ คุณดูซอยนะเด้อ คุณดูเด้
บ่จะมือจะซื้อซอย
อ ซื้อซอยได้นะบันเมืองจะไปอย่าทีมก็ได้พี่น้องเดียวกันกับซอยเดียวอะไรเนาะ
เดียวโอ้โหพวกกูแล้วเนี่ย
บ่เอาแล้วคน
ยังบ่เยอะ มึงยังมือให้มีมึงเบิ่งได้ มึงมายังกะพี่น้องบ้านใกล้เคียง บ่ยังฮะ บ่ บ่เลยวะ ฮะ อยู่พูดเลย
ถ่ายปีบเนาะ โอ้ยมันถ่ายเฮ้ถ่ายอยู่
เดี๋ยวนี้เฮารอบสี่ทีมเด้อรอบสี่ทีมกำลังรอบสี่ทีม เพ้อกับเพ้อผู้นี้ เอานายอนอีกสาวนายสอนมาแล้วมาแล้ว นายอนจะไปตกนะเป็นจะไปตกนายอนเด้อ บ้านใกล้เคียงกันนะพานแก้วได้นี่ เอาแล้ว บ่ผิดแล้วโอ้ย เสร็จบ้านนี้ ใช่ เลิกกินหลายก็แล้วนี่นะ เลิกกินหลายก็แล้ว ว้าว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 พานแก้วมามือสุดท้ายแล้วบัดนี้ได้ มาเบิ่งแซงเฮอเนี่ยรอบสี่ทีมแล้วเดี๋ยวนี้นะ กำลังจอนเข้าไปทุกคน เดี๋ยวนายอนเขาบอกว่านายอน จะกลับบ้านใด ตัวนี้เนี่ย นายอนสีส้ม แล้วกัน จากบ้านใดเนี่ยนะ แต่ตัวนี้นายอน คือบ้านพานแก้วเลยนะย้อนในสีส้มนี่มาแห้งกับกำลังมาแห้งเลย นี่ คนหลายดีหรอ ฮะ ใช้บ้านตัวนี้ฮะ
เด้
บ่จักบ้านเลอบ้านเลอชนะแล้วบ่จักเลยเนาะ
ยังบ่ตัก
เนี่ยเจ้ามาดบ่มีเฮอป่ะ
นี่
ชนะละ
ก็ได้เฮาอยู่
เฮาบ่จักยังเลยเดี๋ยวนี้นะ จักบ้านเลอเป็นบ้านเลอ
มีไว้นะฮะนี่ล่ะ คุยไว้นำเขาฮะ
ตัวนี้บ่แม่นเพิ่นแข่งนะทุกคนเด้ออันนี้เพิ่นฟอร์ม เพิ่นฝึก เดี๋ยวเพิ่นแข่งตั้งฮะ ก็ยังบ่ทันจบยังบ่ทันจบ ยังหลายทีมอยู่
รอบสี่รอบสี่
เฮาก็ยังบ่ฮู้เดี๋ยวนี้นะ
รอบสี่เดี๋ยวนี้รอบสี่เฮารอบสี่
รอบซิ่งบ่รอบซี่ รอบซี่รอบซี่
รอบสี่
สิฮู้จักก็ตอนซิ่งก็แหละฮู้จักเลย ไปได้ที่1ที่2ฮู้จักเลยตอนนั้นน่ะเดี๋ยวนี้ก็ยังการขนาดเลย การเลาะคนหลายลีหลอปุ้ย ก็มาสร้างสรรค์นี้น้อยๆได้กับเมาได้นะทุกคน สักน้อยสักน้อยรอบซี่เดี๋ยวนี้กำลังมานั่งริมตรงสาหน่อยนึง คนโมเมนต์เท่านั้นบ่ดีพอ เต็มหมดแล้วที่เขาเอามาเนี่ย
เดี๋ยวเอาคนมาโฮมคนเลย
คนโฮมคนเนาะคนเมืองเนาะ จากนั้นสนายเพิ่นขึ้นเทพท้าเนี่ยก็สิเบิ่งว่าฮอบซิงชนะเลิศกับฮอบซี่ทีมแต่นี้เฮายังบ่จักว่าบ้านใดเป็นบ้านใดเดี๋ยวนี้นะเฮ้อมันหลาย
จับจอนไปจอนไปแล้วเนาะ
สิฮู้จักกับที่1ที่2ฮู้จักอยู่เดี๋ยวจบที่1ที่2พันแก้วจากมือ พรเจริญขั้นนี้คือพรเจริญเด้อ พรเจริญพรเจริญ พบกับไผได้พรเจริญเนาะ
จ้ะ
พบกับว่า
เฮ้ยน้ำสู้ เพิ่งเขาอ่านเขาจะไปเขาจะอ่านเนาะ
สอนพบกับพรเจริญ คันนี้บ่แม่นเนาะ
นี่แหละวะ
บ่แม่น
แม่
ฮอบสี่ทีมสุดท้ายฮอบสี่ทีมสุดท้ายทุกคน เราก็ได้มานั่งริมหนองสาเดี๋ยวนี้ได้ มีตลอดก็เลาะกายไปนะ
จ้าตัวนะ
นี่คันนี้
ตัวนี้โมเมนต์นะ
บ่แม่คันนี้ สาวอนุสรณ์ครับพูดเลยว่า
ต้องเจริญ
พรเจริญ พรเจริญกับสาวอนุสรณ์บัดนี้
นี่พ่อเจริญแดงอยู่นี่ เจ้าลูกสอนตัวนะ
นี่ยกไฟฟ้านะพรเจริญ นี่สาวอนุสรณ์นี่
เจริญแดงอยู่นี่เจ้าลูกสอนอยู่
คันรอบสี่ทีมเด้อทุกคนเด้อ ถ้าผู้ใดผ่านตัวนี้นะเฮาซิงแม่นบ่
โอ้ยตกนี่ก็ไปเจอ
ลองเบิ่งลองเบิ่งทน
เนี่ยยก
ถ้าว่าผ่านรอบนี้นะเฮาไปซิง
เจ้าลูกสอนหมดชอบมั้ง
มานั่งอยู่ริมหนองสาเด้อเดี๋ยวนี้เด้อนั่งอยู่ริมหนองสาเด้อ ก็สาวอนุสรณ์กับพรเจริญบัดนี้
คนมันน้ำเสียงเนี่ยนะฟ้านั่น
สาวอนุสรณ์กับพรเจริญบัดนี้ กำลังสิปล่อยกำลังสิปล่อย กำลังเลยกำลังเด้อสาวอนุสรณ์กับพรเจริญ
พัดหายมาได้กันแล้ว
กำลังสิปล่อยกำลังสิปล่อย รอบ คันรอบสี่ทีมตัวนี้นะ รอบ8คันรอบสี่ทีม นาย้อนมาแห้งเด้อปีนี้เด้อนาย้อนมาแห้งเด้อนาย้อนนี่รอบต่อไปนาย้อนนะ กำลังสิปล่อย ไปแล้ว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  ฮึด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 
มากินขั้นแดง
ปาเสร็จวันนี้คันนี้ออกก้อนแล้ววันนี้
คันนั้นสิอยู่ที่คันนี้นะ
บอกคันน่าสิได้กินนะ ปาต้อง
เร็วคนนี้พี่น้อง
สปีดเลยทุกคนสปีดเลยริมหนองสาใหญ่ ที่เมืองอาจพรมนกุจารแขวงสะหวันนะเขต มื้อนี้มีโอกาสได้มาเที่ยว
แดงกินแล้ว
โอ้แดงกินแท้เฮาลงทริปนี้เห็นบ่ บ่แวกทริปนั้นนะ
บ่
เออ
เออคลิปนั้นก็
จักไปยังบ่ฮู้ผลทุกคน กำลังไปกำลังไป
แข่งก็แข่งเจอเดียวแล้วบัน
เออแข่งก็แข่งกับแข่งเจอเดียวแล้วบัดนี้ได้
คนบ้านเดียวกันที่นี่
นายย้อนก็จอมห้าทุกคนเลยเด้อ
เพื่อตกประเภทที่ชอบไว้แล้วบ้านนี้
นายย้อนก็จอมหาดบ้านเข่งกันเลย คนละฟ้าเซ่ คือบ้านพันแก้วละ
หน้าผมแก้วเอ้ยหน้าผมหน้า
สองไอ้น้องได้มานี่ได้นายย้อนก็จอมหาด ไปจะไปพันชาวเบิ้งได้ทุกคนเด้อ กำลัง นายย้อนก็จอมหาดไปสิไปไผ
เดี๋ยวโยนได้เบิ่งแดง
เออฟังเบิ้งนี้นายย้อนฟังเมืองนั้นจอมหาดบ้านใกล้เคียงเลย บ้านผีเมืองน้องสองไอ้น้อง กำลังสิปล่อยทุกคน กำลังสิปล่อยเด้อนายย้อนก็จอมหาดเด้อนายย้อนอยู่ทางพี ทางขวาจอมหาดอยู่เบื้องซ้าย กำลังสิปล่อยกำลังสิปล่อยไผสิไปไผ เอากำลังสิปล่อยกำลังสิปล่อย ไผสิไปไผทุกคน เอาไปแล้ว ลุย สัตว์ลุยนายอน นายอน นายอน
สู้ซี่กันเลยคันนี้นะ
ไปนายอนเด้อ
เอาก็อ่านกินยอดกินชอบ มันจะไป
แข่งเจอแข่งทุกคนเจอแข่ง
จะไปได้ไปนะ
เออขั้นนั้นไปบัดนี้ เซตบัดนี้
หมอเนี่ย ก็แพ้จมหาดเนาะบัดนี้
บ่แพ้นายอนนะ แพ้นายอน นายอนไปกินละ ยันนายอน
เอาก็อ่าน
ไปสิไปไผทุกคนเด้อระวังแข่งเข้าแข่งบรรณยอนก็จอมหาด เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเพิ่นเบิ่งเพิ่นประกาศก่อน สูสีแข่งเจอแข่งเลย มาแต่ภาคเหนือหมดเลยตีนผู้สักแห่หมด คือบ้านพานแก้วหมดละ <laughs> เออ ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง แถวเทศบาลเมืองเรียบร้อยหมดเลยแถวเหนือเด้อวันนี้ชนะนะดีใจนำเด้อทุกคนเด้อนายอนเฮาเซ็นไซไปก่อน นายอนบ้านเฮาคือบ้านเฮาเลย เฮาเซ็นไซไปก่อนกะสองไอ้น้องกับจอมหาด
ก็ธรรมดาได้ที่หนึ่งที่สองสองไอ้น้อง
เออสองไอ้น้อง กะพัดกันเฮาเนาะนายอนมาแห้งทุกคน ได้ก็เป็นกำลังใจให้นายอนให้ได้ที่หนึ่งเด้อปีนี้เด้อเดี๋ยวพันแก้วสิอยู่จนจบละ
เอ้ยย้อนนี้นะ
ยานอยู่เนาะบ่แม่นเนาะ
โอ้คันนั้น
สิ่งที่สาม ทีมยิงทุกคน ห้องว่าการกับกุดแคน
อยู่ทั้งพี
กาสิ่งที่สามทุกคน บ่แม่นนาย้อนใช่ไหม เป็นห้องว่าการกับกุดแคน
หน้าบุญนาย
รอบหน้านะแคน สิ่งที่สามยังที่หนึ่งที่สองเด้อ
โอ้ยแค่มุก
กำลัง กุดแคนกับห้องว่าการกำลังสิ่ง ที่สาม
นี่เขาเท่ามันเนี่ยให้โยมเลย
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว ปล่อยแล้ว
เอากระซับไปได้เว้ย แค่อยู่ฝั่งตะวันออกเสื้อสีเขียวเด้อ
เพราะว่าการไปนะ
น้องว่าการเสื้อสีแดง
เอาแล้วมันแพ้
โอ้เสียงกองซี่เขาขนาด
เอาไปมาแพ้ห้องมาขาดจะมาแพ้ผู้เฒ่าใช่ไหมนะ เบิ่งหูเฮือนะ
บ่มันติดอยู่นี่
ยังนี่พอติดตัวนี้ติด
อ๋อกูแค่ไปแล้ว
สิ่งที่สามสิ่งที่สามยังที่หนึ่งที่สองบัดนี่
โอ้ยเนี่ยนะ
ไม่ยิงเด้อเด้อทีมยิงเด้อ
โอ้ก้อนเลย
นายกจะคนแค่เฮาก่อน
กุดแค่แหละ กุดแค่เฮาก่อนทุกคน
แค่เฮาก่อน
บ้านกุดแคนเฮาก่อนสิ่งที่สามไม่ยิง
มันจะอืดมงนี่เฮือ
ยังที่หนึ่งที่สอง
แล้ว
พรเจริญคือนายอน นี่มันกำลังมาแห้งทุกคนกำลังมาแห้งนายอน พบกับ สาวอนุสรณ์ มานายอนกำลังมาแห้งเด้อ
โอ้บ้านเสียบ
บ้านไกลเฮือนเคียงคือกันกับบ้านพานแก้วแล้ว กำลังเทขา
เออนี่ก็เบิ้งโซม กินได้อยู่ ไหวอยู่ เอาที่ปั่นแล้วก็ไหวผู้ดีไหว สีผ้าซ้อมได้ ที่บ้านเฮานี่อยู่บ้าน
กำลังจะแล้วทุกคนกำลังซิงสนะเลิศ ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วสาวนสอนก็เคยน้ำซุก ปล่อยแล้ว
เป็นเคย
ไปแล้วไปแล้วสิ่งที่สาม
เป็นพัดได้หู ชอบมา
ไปแล้ว น้ำแตกกระจายกระจายไปแล้ว
หน้านี้จะอยู่นะคันนี้ก็ได้
อยู่เลย
อยู่นะ
เออสร้างดี
มันอยู่นี่เฮ้อนะ
โอ้อยู่แล้วบ่แพ้ขนาดนั้นเนาะ
มันอืดเดี๋ยวนี้
สบายเคยน้ำโชคแล้ว
บ่ไหว
มันสีเดี๋ยวนี้เฮ้อนะซัดแต่มันเดี๋ยวนี้
โอ้บ่แพ้บ่แพ้บ่แพ้กันเนอะ
เขาคือได้ที่สาม Kaew ทีเดียว
สำเร็จสำเร็จสำเร็จ สิ่งที่สาม กำลังทุกคน นาย้อน บ้านเราเองคือกัน สิ่งที่หนึ่งกับสิ่งที่หนึ่งเด้อเด้อสิ่งชนะเลิศเด้อวางทีมยิง นาย้อนกับสาวอนุสรณ์ป่ะ
เออ
ขอญาต
นาย้อนกับสาวอนุสรณ์กำลังสิปล่อยทุกคน นาย้อนบ้านเราเอง
สาวดูโชว์
กำลังสิปล่อยกำลังสิปล่อยสิ่งชนะเลิศเด้อเด้อรอบตัดสิน
ประเภทยิ่งประเภทยิ่ง
ถ้าผู้ใดได้เนี่ยเงินรางวัลกับขันหนึ่งหน่วย ของท่านเจ้าเมือง กำลังสิปล่อย กำลังสิปล่อยกำลังสิปล่อยทุกคน ปล่อยไปเลยทุกคนสิ่งชนะเลิศระวังนายอนครับสาวนุสร ไปแล้วไปแล้วขึ้นแล้วนายอนขึ้นแล้ว
นายอน
นายอนขึ้นแล้วนายอนขึ้นแล้วนายอนขึ้นแล้ว สิ่งชนะเลิศนายอนอาจจะไปเอาไปแล้วทีนึงนะทุกคน
เอายันอยู่เดี๋ยวนี้เลย
ไปแล้วไปแล้ว อาจจะเป็นนายอนอาจจะเป็นนายอนทุกคน
ยันมาจะอยู่นี่
นายอนได้ที่หนึ่งแน่นอนพวกนี้
คาดกันลายแล้วคาดแล้ว
นายอนนายอน ปอโดนนายอนมาแห้งทุกคนที่หนึ่งนายอน บาดไกลเฮินเคียง
คาดลาย
นายอนเอาไปกินแล้วเบิ้งนี่นะ
ใกล้กันแล้ว
ผู้ชายก็มาแห้งผู้หญิงก็มาแห้งเด้อนายอนเด้อ นี่เห็นบ่นายอนชนะไปแล้วนี่ได้ขันแล้วได้เงินรางวัล ยังทีมชายเด้อทุกคนมานี่เด้อ
ใช่ใช่กับใช่เจอสัตว์ไป
ถ้าเบิ้งทีมชายชิงชนะเลิศขาวคำแล้ว เบิ้งอีกไม่ได้สิมือแล้วบัดนี้
ไปคู่พุก ทุกตัวหน้าว่าท่านซะ มาหาของขวัญรางวัล พิธีได้ถึงได้การไม่ต้องทำได้ ให้มีหน้ามีตาว่าท่านเนาะขอไปบ้านก็ไม่ได้รางวัล
จบแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ระหว่างนายอนซิ่งกันเองบัดนี้ที่หนึ่งที่สองน่าจะเป็นนายอนได้ที่หนึ่ง และก็ทีมยิงนายอนก็ได้ที่หนึ่ง ถ้า นายอนเอาไปหมดเลยทุกคนก็สิได้กลับแต่บัดนี้ ก็จบสิ้นบริบูรณ์เนาะบัดนี้เนาะบุญโซเกอร์ดอกสายใหญ่เนาะก็จานเด้อ สิกลับก่อนบัดนี้ แล้ว มาบุญเบิ่งบุญโซเกอร์กะ เอาว่าบุญโซเกอร์กับ ได้เบิ่งแต่หอบซิ่งทุกคนหอบซีทีมหอบซิมหูแล้วว่านายอนได้ที่หนึ่งหมดสองทีมยิงซ้าย ที่สองกับนายอนกับบ้านคือกับบ้านพระแก้วละ เดี๋ยวเฮากลับก็บัดนี้เอาลูกโซล่าได้เลยนะ ได้มาปรุงป่ะ ลูกโซล่าได้มาปรุง มาบุญโซเกอร์ได้มาปรุงด้วยเดียวนะ ฮะ กลับก่อนทุกคน ทุกคนมาบุญช่วงเรือมันนี่ก็กลับแล้วบัดนี้พรานแก้วก็ เดี๋ยวเทราทนายพบกันใหม่คลิปใหม่พบกันใหม่เด้อคลิปมาเบิ่งบุญช่วงเรือก็จบเพียงเท่านี้ทุกคน เมื่อก่อนมานี่ บ๊ายบายโชคดี สวัสดีและสบายดี